สารานุกรมฟุตบอลไทย อี พี หก กาลครั้งหนึ่งเมื่อฟุตบอลไทยไปลุยในโอลิมปิก ความเป็นมาของฟุตบอลในกีฬาโอลิมปิก การแข่งขันฟุตบอลถูกบรรจุให้จัดขึ้นในกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อย หรือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ก่อนจะมีการแข่งขันฟุตบอลโลกสมัยแรกเกิดขึ้นถึง สามสิบ ปี แม้ว่าฟุตบอลในโอลิมปิกยุคแรกๆ จะมีข้อกำหนดห้ามนำนักฟุตบอลอาชีพมาแข่งขัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความเข้มข้นของการแข่งขันลดลงไปมากนัก ทุกชาติยังคงให้ความสำคัญกับกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของโลก ทำให้ฟุตบอลเป็นหนึ่งในไฮไลท์เหรียญรางวัลที่แฟนกีฬาทั่วโลกจับตามอง แม้จะมีความพยายามเปลี่ยนกฎให้ใช้นักกีฬาอาชีพเริ่มแข่งขันได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดสำหรับทีมชาติในยุโรปและอเมริกาใต้ ที่ห้ามนำนักเตะที่เคยแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแข่งขันในโอลิมปิก จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่สเปนเป็นเจ้าภาพ มีการปรับกฎเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เป็นมาตรฐานมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อคณะกรรมการโอลิมปิกสากลและฟีฟ่าสามารถหาข้อตกลงร่วมกัน ให้ฟุตบอลในโอลิมปิกสามารถนำนักเตะอาชีพลงเล่นได้เท่าเทียมกัน โดยไม่มีข้อห้ามการติดทีมชาติชุดใหญ่ โดยจำกัดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จนเริ่มมีการเพิ่มโควต้าอายุเกิน ยี่สิบสาม ปี ได้อีก สาม คนในเวลาต่อมา แต่เพราะคุณสมบัติข้อห้ามนักฟุตบอลที่เข้าแข่งขัน จะต้องไม่เป็นนักเตะอาชีพ ทำให้หลายชาติที่เริ่มมีฟุตบอลลีกอาชีพ ไม่สามารถส่งนักเตะที่ดีที่สุดของตนเองเข้าแข่งขันได้ และเป็นเหตุผลที่หลายๆชาติยักษ์ใหญ่แทบไม่ได้สัมผัสเหรียญฟุตบอลโอลิมปิกได้เลย นอกจากทีมชาติฝั่งยุโรปตะวันออกที่ไม่กระทบกับข้อห้ามดังกล่าว ฟุตบอลโอลิมปิกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จึงแทบเป็นชาติฝั่งยุโรปตะวันออกที่ผูกขาดเหรียญรางวัลฟุตบอล ฟุตบอลทีมชาติไทยในโอลิมปิก เป็นเรื่องที่น่ายินดีและถือเป็นเกียรติยศสำคัญของวงการฟุตบอลไทย เมื่อทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าโอลิมปิกรอบสุดท้ายได้ถึง สอง ครั้ง คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่ออสเตรเลีย และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศเม็กซิโก หากจะกล่าวว่าการที่ทีมชาติไทยไปแข่งขันโอลิมปิกรอบสุดท้ายได้ สอง สมัย เกิดจากที่สมัยนั้นยังจำกัดข้อห้ามเรื่องนักเตะอาชีพนั้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องสักทีเดียว เหตุผลก็คือในยุคนั้นแต่ละชาติในเอเชียยังไม่มีฟุตบอลลีกอาชีพอย่างจริงจัง ทำให้ทุกชาติยังคงเป็นระบบฟุตบอลสมัครเล่นหรือกึ่งอาชีพ และสามารถส่งนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาเข้าร่วมแข่งขันได้ ในยุคสมัยนั้นวงการฟุตบอลไทยยังคงเป็นมือสมัครเล่น แต่การผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้ถึง สอง ครั้ง ต้องชื่นชมนักฟุตบอล และทีมงานทุกคนที่ฝ่าฟันจนสร้างประวัติศาสตร์ จารึกให้ทีมชาติไทยจนมาถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของฟุตบอลไทยในโอลิมปิกทั้งสองครั้ง เกมประวัติศาสตร์นัดแรกในโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ฟุตบอลปีโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เป็นครั้งแรกที่ทีมชาติไทยส่งทีมเข้าแข่งขันรอบคัดเลือก หลังจากผ่านการแข่งขันไปเล่นรอบสุดท้ายที่ออสเตรเลีย ช่วงนั้นเองสภาวะเศรษฐกิจโลกค่อนข้างซบเซา ประเทศไทยเองก็เช่นกัน ได้รับผลกระทบอย่างมาก ทำให้ทีมฟุตบอลไทยมีงบประมาณไม่มากนัก ในการเดินทางไปแข่งขันรอบสุดท้าย และนำนักฟุตบอลไปแข่งขันเพียง สิบสาม คนเท่านั้น โดยรายชื่อนักเตะชุดประวัติศาสตร์ทั้ง สิบสาม คนมีดังนี้ เกษมใบคำ ประทีปเจิมอุทัย สุรพงษ์ชุติมาวงศ์ ประสานสุวรรณสิทธิ์ โสพลหยาจันทรา วันชัยสุวารี สุกิจจิตรานุเคราะห์ วิวัฒน์มิลินทจินดา บำเพ็ญลัทธิมน สุชาติมุทุกัน สำรวยชัยยง นิตศรียาภัย และตุสุวนิช โดยมีผู้ฝึกสอนคือบุญชูสมุทรโคจร จากข้อมูลของประสานสุวรรณสิทธิ์ หนึ่งในนักเตะทีมชาติไทยชุดนั้น ได้บอกเล่าว่าการเดินทางไปเมืองเมลเบิร์นเจ้าภาพนั้นลำบากไม่น้อย เพราะต้องต่อเครื่องบินจากไทยไปออสเตรเลียถึง สาม ครั้ง และใช้เวลาการเดินทางเป็นวัน ไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่รวดเร็วขึ้น และมีไฟล์บินโดยตรง การแข่งขันในครั้งนั้นใช้ระบบแข่งขันแบบน็อกเอาท์แพ้คัดออก โดยทีมชาติไทยต้องเจองานหนัก เมื่อจับสลากมาพบกับทีมสหราชอาณาจักร เกมนัดประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นไม่กี่วัน ทีมชาติไทยต้องพบกับข่าวร้าย เมื่อนักฟุตบอลไทยได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากการฝึกซ้อม คือนิตศรียาภัย และประทีปเจิมอุทัย ทำให้เหลือผู้เล่นเพียง สิบเอ็ด คน และในจำนวนนี้เป็นผู้รักษาประตู สอง คน คือเกษมใบคำ และตุสุวรรณิช ทำให้บุญชูสมุทรโคจร ต้องตัดสินใจส่งชื่อประทีปที่มีอาการบาดเจ็บ ลงทำการแข่งขันกับทีมสหราชอาณาจักร เมื่อถึงวันแข่งขันณสนามโอลิมปิกปาร์คเมืองเมลเบิร์น วันนั้นสภาพอากาศหนาวจัด แม้แต่ข้างๆสนามยังมีเศษน้ำแข็งค้าง ทีมชาติไทยที่เป็นรองอยู่แล้ว และยังมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บ ต้องมาเจอกับสภาพอากาศที่ไม่คุ้นเคย โดยเกือบทั้งหมดไม่เคยเจอสภาพอากาศแบบนี้มาก่อน เมื่อยิ่งแข่งขันไป นักฟุตบอลก็ทยอยเจ็บไปทีละคนสองคน สุดท้ายแล้วทีมชาติไทยก็พ่ายกับทีมสหราชอาณาจักรไปขาดลอยศูนย์ประตูต่อเก้า แต่ถึงอย่างไรนี่ก็คือประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยในมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นก้าวแรกของฟุตบอลไทยในเวทีระดับโลก ประวัติศาสตร์ครั้งที่สองของฟุตบอลไทยในโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หลังจากเข้าไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิกรอบสุดท้ายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก อีกสองครั้งต่อมาคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ทีมชาติไทยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ จนโอลิมปิกที่เม็กซิโกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยโชคดีที่ได้ลงเล่นรอบคัดเลือกในบ้านตัวเอง ซึ่งในกลุ่มของทีมชาติไทยเดิมทีมีทั้งหมด หก ทีม คือทีมชาติไทย อิรัก อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฮ่องกง และปากีสถาน แต่โชคดีที่ว่า สาม ทีมหลังถอนตัวไป จึงเหลือเพียงอิรักและอินโดนีเซีย ซึ่งสองทีมนี้ในสมัยนั้นก็นับว่าเป็นทีมระดับแนวหน้าของเอเชีย และไทยเองก็ค่อนข้างเป็นรอง โดยนักเตะทีมชาติไทยชุดนั้นเก็บตัวฝึกซ้อมที่ใต้ถุนอัศจรรย์สนามศุภชลาศัยฝั่งกระถางคบเพลิง โดยมีประเทียบเทศวิสารเป็นผู้ฝึกสอน ร่วมกับกุนเทอร์กรอม โค้ชชาวเยอรมัน การแข่งขันทั้งสามทีมจะต้องเล่นแบบพบกันหมด โดยจะต้องเจอกันทีมละสองนัด ทีมชาติไทยประเดิมสนามนัดแรกได้ไม่ดีนัก เมื่อโดนอิรักตัวเต็งถล่มไปขาดลอย สี่ ประตูต่อศูนย์ แต่สามนัดหลังทีมชาติไทยเก็บชัยชนะรวดได้ทุกนัด โดยเฉพาะในเกมสุดท้าย ซึ่งเป็นเกมตัดสินตั๋วโอลิมปิก ทีมชาติไทยเฉือนชนะอินโดนีเซียได้สำเร็จ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ท่ามกลางความยินดีจากแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เต็มความจุสนามศุภชลาศัย ฟุตบอลโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด รอบสุดท้ายที่เม็กซิโก ทีมชาติไทยถูกจับสลากให้อยู่ในสายดี ร่วมกับกัวเตมาลา บัลแกเรีย และเช็กโกสโลวาเกีย แน่นอนว่านี่คือการเดินทางที่ไกลที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลชุดนั้น โดยทีมชาติไทยชุดนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมและภาครัฐอย่างเต็มที่ มีการวางแผนการเดินทางเก็บตัวฝึกซ้อมที่เม็กซิโกล่วงหน้ากว่า หนึ่ง เดือน เพื่อให้คุ้นชินกับสภาพอากาศ นักเตะไทยประเดิมสนามเกมแรกในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ไทยโดนบัลแกเรียถล่มขาดลอยถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์ มีรายงานว่าเป็นเกมที่นักเตะไทยไม่สามารถสู้ได้ทุกทาง ทั้งเรื่องของพละกำลัง รูปร่าง และเทคนิคของนักเตะฝั่งยุโรปตะวันออก ที่ตัวใหญ่และเล่นบอลเท้าสู่เท้าได้อย่างแม่นยำ เกมนัดที่สองแข่งขันกันในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นเกมประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย แม้ว่าจะแพ้กับกัวเตมาลา หนึ่ง ประตูต่อสี่ แต่หนึ่งประตูที่ยิงได้ในเกมนี้จากอุดมศิลป์สอนบุตรนาค กลายเป็นประตูแรกและประตูเดียว ที่ทีมชาติไทยยิงได้ในกีฬาโอลิมปิกรอบสุดท้าย ก่อนที่เกมนัดสุดท้ายในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ทีมชาติไทยจะลงเล่นสั่งลา และโดนเช็กโกสโลวาเกียถล่มไปขาดลอย แปด ประตูต่อศูนย์ แม้ทีมชาติไทยจะไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลย แต่ข่าวคราวการไปแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ ในยุคที่การสื่อสารเริ่มมีหนังสือพิมพ์ และวิทยุใช้อย่างแพร่หลาย ภาพข่าวต่างๆของทีมชาติไทยจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ ให้กับเยาวชนไทยในขณะนั้น หันมาฝึกซ้อมเล่นฟุตบอลอย่างจริงจัง เพื่อหวังติดทีมชาติไทยและมีโอกาสได้งานดีๆทำ และไปแข่งขันในต่างประเทศ เช่นเดียวกับวงการฟุตบอลไทยระดับสโมสร ก็กลายเป็นยุคเฟื่องฟู และต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเพจสารานุกรมฟุตบอลไทย โดยตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเรื่องใดต้องรอติดตาม